สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม นะมีข่าว มาแจ้งสมาชิกทุกท่านนะครับ เรื่องของการเปิดบัญชีนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับอันนี้เป็นสิทธิพิเศษของทางบริษัทนะครับ โดยร่วมมือกับธนาคารไทยพาณิชย์ ให้สมาชิกทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม ตั้งแต่ Member หรือ Silver หรือ Gold หรือ Diamond ได้หมดทุกตำแหน่ง ไปเปิดบัญชีนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ แบบนี้นะครับ พร้อมกับนะครับบัตร ATM 2 อย่างเนี่ย ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สะดวกสาขาไหนใกล้บ้านไปได้เลยครับนะถ้าเปิดบัญชีปกติอย่างน้อยก็ต้องมี 500 บาท แต่ที่นี่นะครับเป็นสิทธิพิเศษ นะครับท่านไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับสงสัยอะไรยังไงก็ทักมาถามแอดมินได้นะครับ เรื่องข้อมูลต่างๆนะครับ แต่อย่าลืมว่านะครับนำบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ พร้อมกับ เอกสารใบนี้ไปยื่นนะเพราะถ้าไม่มีเอกสารใบนี้ไปยื่น ท่านก็จะเสียเงินปกติในการเปิดบัญชีและทำบัตร ATM นะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบสำหรับสิทธิพิเศษของสมาชิกนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ